ผมเอาตัวเลขอีกตัวไหมฮะ
ครับได้เลย
ตัวนี้ไม่เคยเปิดที่ไหน
เออ
ยอดคนฆ่าตัวตาย
อืม
นี่ปีที่เราเกิดต้มยำกุ้ง
ครับ
อัตราฆ่าตัวตายขึ้นไปสูงขนาดนี้
ครับ
แล้วมัน drop ลงมาเพราะหลังจากที่เราคลี่คลาย
อ่าฮะ
นะครับพอเสร็จสุดท้ายมันก็นิ่งๆมา แล้วตอนนี้นะครับ
กระเตื้องขึ้นมา
ก่อนหน้าที่จะมีโควิด
นะครับ
เริ่มอีกแล้ว
อือฮึ
นะครับ แล้วปรากฏว่าขึ้นตอนนี้ยังขึ้นไม่หยุดขึ้นมาทุกเดือนนี่ล่าสุดเพิ่งแกะออกมาเมื่อสักตอนบ่ายนี้เองนะครับ
อือฮึ
ขึ้นไปจนถึงเกือบ 8 ผมไม่ได้พูดธรรมดา นักระบาดวิทยาของโลก
ครับ
เขาทำ paper ไว้นะครับ ปรากฏว่านี้อัตราการฆ่าตัวตายเกี่ยวข้องกับเรื่องเศรษฐกิจ
อือฮึ
พูดง่ายว่าถ้าเวจเนี่ยขึ้นไปประมาณ 1%การอัตราฆ่าตัวตายลดลง 1% นะครับ
มีส่วนสัมพันธ์กันแน่นอน
และที่สำคัญเขาบอกว่าถ้าหากว่า GDP นะครับพอดีเขาคำนวณหลายประเทศรวมกันแล้วเนี่ยถ้า GDP per capita
อือฮึ
นะครับเปลี่ยนแปลงถ้าหากว่าเพิ่มขึ้น 1,000 เหรียญ
อือฮึ
ประมาณ 20,000 บาทต่อปีนะครับ
อือฮึ
เขาต่อครอบครัวเรือนก็จะสามารถทำให้อัตราฆ่าตัวตายลดลงไป 1% 1% เช่นกัน
อืมอืมอืมนี่
อันนี้เป็นตัวระดับโลก
นักเศรษฐศาสตร์กับนักสังคมศาสตร์จะต้องมาคุยกันนะว่าไอ้ตัวเลขนี้มันมี correlation กันยังไง
นี่คุณหมอจากที่คือคุณหมอเขารู้สึกเขาอึดอัดคุณหมอจากจุฬานะครับก็ส่งให้เพื่อนแล้วเพื่อนส่งให้ผม
อ่า โอเค
ค่ะ